ดังนี้ เหตุฉะนั้นเมื่อเราถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าโดยทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่นี้ด้วยความเชื่อ และเราจึงชื่นชมยินดีในความหวังที่จะได้มีส่วนในพระเกียรติสิริของพระเจ้า ไม่เพียงเท่านั้นแต่เรายังชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นก่อให้เกิดความบักบั่น ความบักบั่นทำให้เรามีอุปนิสัยที่พิสูจน์แล้วว่าใช้การได้ และอุปนิสัยเช่นนั้นทำให้มีความหวัง และความหวังไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะพระเจ้าทรงเทความรักของพระองค์เข้ามาในจิตใจของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งพระเจ้าได้ประทานแก่เรา เราพบว่าสิ่งซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตของผู้ซึ่งอยู่ในพระคริสต์ก็คือว่าเขาเป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซู เขาเป็นผู้ที่ได้การนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า เขามีการคืนดีกับพระเจ้า มีสันติสุขในพระเจ้า เขาเป็นผู้ที่มีความชื่นชมยินดีในความหวัง ในความหวังซึ่งเกี่ยวข้องกับพระเกียรติสิริของพระเจ้า และไม่เพียงแต่เท่านั้นหากเขามีความทุกข์ มีความยากลำบาก ตัวเขาเองก็มีความเข้าใจว่าสิ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับความทุกข์นั้นเป็นเหตุก่อให้เขาเกิดความบักบั่น มีความทรหดอดทน และนอกจากนั้นความทรหดอดทนนั้นก็จะทำให้เขามีอุปนิสัยที่พระเจ้าทรงใช้การเขาได้ และเมื่อเป็นอย่างนั้นเองก็เป็นประจักษ์พยานที่ทำให้เขาเกิดความหวัง และเป็นความหวังที่ไม่ผิดหวัง ไม่ใช่เป็นความหวังแบบแห้ว แต่เป็นความหวังที่เต็มไปด้วยความมั่นอกมั่นใจและในที่สุดก็เป็นจริง และสิ่งซึ่งเป็นความหวังที่เป็นพลังในชีวิตของตนนั้นก็ได้มาจากความรักที่พระเจ้าทรงเทเข้ามาในชีวิตของผู้นั้นโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในมนุษย์ของพระเยซูหรือของพระคริสต์ หรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในพระคริสต์ของมนุษย์ทั้งหลาย จึงมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ขอให้การฉลองอีสเตอร์ของเรายังคงอยู่ในความทรงจำของเราตลอดทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆ เพราะเรื่องใหญ่ที่สุดที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู ก็คือพระองค์ได้เสด็จมาในโลกนี้ เป็นมนุษย์ที่ยอมเชื่อฟังจนกระทั่งถึงการมรณาที่บนไม้กางเขน แต่หลังจากนั้นพระองค์ทรงเป็นขึ้นและพระองค์เข้าสู่เกียรติสิริ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีผลต่อเราทั้งหลาย เราทั้งหลายจะไม่มีโอกาสได้รับพระคุณ หรือได้รับประโยชน์อะไรจากพระเยซู หากเราไม่ได้ให้ชีวิตของเราเข้ามาในพระคริสต์ แต่ถ้าหากว่าเราเข้ามาในพระคริสต์ ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมาย ในชีวิตของเราทั้งหลายดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่ห้า ตามที่ผมกล่าวไว้เมื่อตอนต้นเกี่ยวกับเรื่องการฉลองอีสเตอร์ของผมเองในปีที่ผ่านมา สิ่งที่เป็นประจักษ์พยานหรือเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนั้นมีโอกาสได้สัมผัสถึงฤทธิเดชของพระเจ้า ก็คือหกเดือนก่อนหนึ่งปีก่อน ผมป่วยไม่สบาย มีปัญหามีความเจ็บปวด แต่เมื่อรับการรักษาแล้วมาถึงวันอีสเตอร์ที่ผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีโอกาสกลับมาสู่ในสภาพปกติได้ ชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือสิ่งเก่าๆล่วงไป แต่สิ่งใหม่หรือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะอะไร เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเนื่องจากว่าพระเจ้า ทรงรักเราทุกคน รักอย่างมากๆ รักเช่นไร รักที่เราสามารถสัมผัสประจักษ์ได้ ในพระเยซู ผู้ทรงยอมพลีพระชนเพื่อเราทั้งหลายทุกคน และเป็นการสิ้นพระชนอย่างทรมานที่สุดบนไม้กางเขน ขอพระเจ้าอวยพรให้เราทั้งหลาย มีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ซึ่งเป็นชีวิตที่สัมพันธ์เข้าร่วมกับพระคริสต์ ที่ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในมนุษย์ ขอพระเจ้าอวยพร อาเมน